ได้เลือดแต่ว่าบ่ได้เลือดมาใส่มื้อนี้
ตายเขาบ่เข้ามาล่ะบ่เห็น
กิน
บ่เห็นซ้ำ บ่ได้ยินใจ มัน ไปเที่ยวรถเพิ่น อือ
อืม
ซื้อลาว
ไป
ซื้อห้าบาท
อืม ซื้อน้ำผู้ใดหวยเล่า
หมด
มากินนำกันจ้ะ
แขกลุงเลี้ยงโอ้ลุง เฮียง
ได้จักบาทละห้าบาท
ห้าร้อย
ถึงจังบ่ซื้อเลยล่ะ
บ่ฮู้ว่าซื้อสองตัว ซื้อสิบหกตัว สี่สี่ สี่โล เงินก็มีพอดีเลยเขาไม่ตา ขัดจังหวะเงินเขา บาท
กินน้ำแน่ค่ะ
ขาไก่ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ อะไรกันเนี่ย
อืม อืม
ขนมเส้นค่ะ
ขาไก่กินยากแน่จักหน่อยจ้ะ
ขนมจีน
อืม
แซ่บ
ฮะ
ไม่บ่ตรง
ไม่บ่ อืมตรงก็ดี
ๆแม่เตรียมมาส่วนกินส้ม
อืม กินมะขาม
กินมะขาม
แมงก็จะมี
น้อยๆก็มีนะบอกก็มี
หอมกินไปแล้วได้ค่ะรอบหนึ่งเนี่ย
นี่รู้ผมดูนั่นบ่ ก็เจียวแต่ประกอบ
คนจะไป
อืม
อืม แซ่บ
กินไก่
คือฝนเข้าไปบางงามนะ ตกใจ
เขามีน้ำที่สุด
นี่ใส่
เขา
นี่ข่อยน้ำออมอยู่ น้ำลายค่ะ ไปน้ำ พาเนี่ย
สูงมันก็ตั้งนอนสิ คืน
เอาไปว่า
อืม
แม่บักแข้งเนี่ย
มีความสุขเลยว่า
ฟังหมอเขาเว้าว่ามันเป็นกรดอันนี้สูง
แมน
บ่
ถ้าคนเบาเบาเออเก้า
ขาหมูเป็นเก้า
มันเหนียวเนาะ
เก้าเบาหวานเกี่ยวบ่บ่แน่ใจ บ่ดีเดะ
เก้า
โรคเกาต์แม่นบ่อืม
แมน
ในส่วนก็บ่ควรกิน กับอั่น กับหน่อไม้
ไม่เกี่ยว
กับยอดผักทุกชนิด
อืม
ยอดผักเขียวทุกชนิด
เราคะน้ากฐิน
มันนั่น เราพูดกัน
อืมเห็นเมื่อคืน
ยังเป็นอย่างนี้
ยอดชะอมกับยอดหน่อไม้
อืม
จำนั่นน่ะ
ชะอมสตอ
บักแข้ง
ป้าบักอันมันมีหยังคนคือดกแต่ว่า
ที่มันมีเม็ดน่ะบักเขือ ซุ่มที่มันมีเม็ดเม็ดน่ะ
เขือนำติ
บักหยังก็บักหยังอยู่หลังบ้านใช่ไหม
ยอดคะน้าก็แม่น
อยู่วัดไหม บักเขียวเบอร์เขียวสม
นี่มันเป็นว่าโอ้บ่ได้หรอก
ดกดก
มันจางหน่อยหนึ่ง
น้องอ้อยก็ว่านิดหนึ่ง
นี่ก็ คุณใจก็เห็นตา
อืม
พยายามเฮ็ดจางไว้
จังนะ
จางแม่ก็พอดีน้องอ้อย
ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง กินหยังก็แซ่บข่อยนะ
ตอนนี้
โอ้ยเนี่ยมันมีป่า
เมื่อ
มีป่า
เรียนใหญ่ มันก็เขาเขามา
ผัดบวบกินยัง
บ่ทันได้กินอยู่ กินขนมเส้นสองจานเลยบ่ทันได้กินข้าวจักเที่ยค่ะ
มันกินข้าวแซ่บ
อืม
ผัดบวบใส่กุ้ง
ไป บ่ เออมีสองมือ
ใส่ไข่ใส่กุ้ง
แซ่บขนมเส้น
มือมือนั่นเขากินย่างหมูเขาว่าเขากินกล้วย
แซ่บขนมเส้นนะ
ข้าวมันไม่กล้วยนะไม่สมนะ มันกินกล้วยดิ เออถ้าคุณชายไหม คุณบอลไหม
ยิ้มละติคือโบกมือ
ยิ้มแล้ว
ไม่อยากเขา กินแล้วกินแล้ว
แม่นอยู่
ต้มข้าวต้ม
ขอบคุณ